รอแป๊บนึงได้ไหม
ไม่รีบอยู่แล้วค่ะ
ไม่รีบเหรอ งั้นแวะไปบ้านพี่ก่อนไหม
เออใจร่มๆนะ
คนนี้มีปัญหาอะไรอัง
โอ้ยมีปัญหาอะไร
เขาบอกนะคือใครอยากรู้จักนะ
ใช่ ใช่หนูบอกเนี่ยหนูให้เขายืมรถยืมเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า ใครเป็นคนสั่งให้ซื้อรถคันนี้หนูก็เลยบอกว่าน้าเราเองหัวหน้าเราเขาบอกว่าหัวหน้าคุณคือใคร
สวัสดีชัชวานครับ
อย่าง หาเรื่องมาให้น้องนะนี่
ไม่คุณต้องการอะไรเนี่ย
ไม่ตอนแรกที่ผมมาผมเอารถมันฮะ
คุกเข่าลงไป คุกเข่าลงไปก่อนแล้วค่อยคุย
ตัวอย่างวะ
บอกก่อนนะพูดความจริงด้วยนะ
วาย
ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
คุณต้องการอะไร คุณเรียกผมมาทำไม
ไม่น้องไม่ได้เรียกน้องแค่ยืมรถคันนั้น
ใช้ได้ครับ ถึงระดับปานกลาง
จะยืมทำไม
ไม่น้องอยากลองรู้ว่าคันละ20,000มันเร็วไหม
ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ
ว่าไง
ไปเบิกตังค์ให้กูหน่อย20,000
เอาของหนูให้เขาไปขี่ดีกว่า
ไม่เอาตังค์มา20,000
ให้เลย ให้เลยนี่ให้เลย20,000อะให้เลยไอ้ดิม เอา20,000ใช่ไหมโอเค
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
ใช้ได้ถึงปานกลางและมากๆครับ
ยัง น้องยังไม่รู้โอ้โหน้องก็ต้องกลัวมาถึงมีดด้วยอ่ะ
ไอ้ชามมันลงมานะ
อ่ะ งั้นเปลี่ยน
ไอ้ชาม
แบบว่าโซกูด
เออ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 โอเคเพื่อน
ไม่ถือมีดก็ได้
เดี๋ยวน้องถึงมีดนะน้องก็ยิงทางไกลแล้วน่ะ
คุณเพ้ออะไรเนี่ยคุณเพ้ออะไรเนี่ย
ไว้น้องไม่ได้
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ชื่อมูล
คุณติดตลกอะไรเนี่ย
น้องไม่ได้ติดตลก
กระเป๋าเลขอะไรครับ
21เอา มานี่ลุกขึ้นมา เร็ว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 คุณ
ใจเย็น
ไวกว่านี้ไวกว่านี้
ขึ้นมา
ไปกับน้าเราเลย
มีรถขับยัง
มีแค่5 โลครับ
มีอะไรนะ
5 โลอ่ะ
5 โลคันไหนกระจัวนะ
ใช่อันเล็กๆเลยอ่ะ
แล้วนี่ตั้งใจทำงานอะไรเข้ามาทำอะไร
เข้ามาทำงานหาตังค์ครับ
มีงบไป20,000ไปดูจะเอารถคันไหน เอาไปดู เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
มีแก๊งมาขึ้นมาใหม่ครับ
เรามีเงินใช้แล้ว
ถ้ามีเงินใช้แล้วเรามีแก๊งขึ้นมาใหม่
เงินใช้แล้วมีแก๊งขึ้นสภา
และตู
ดีใจไหม
ผมไหมพี่
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เดี๋ยวหนูทำเรื่องให้นะ
ได้ยิน
นะแค่ถามหน่อย
ใช้เงินให้แบบ
ฮะ
ถ้าสมมติแค่ออกตำรวจจะดีไหม
คุ้มค่ากับงานที่หนูหาสาวให้เลย
ไม่ดีอ่ะ
เอาเต็มที่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้ว
หนูไม่โกรธหนูไม่โกรธจริงๆ
กลับมาคือ
เดี๋ยวเขาก็กลับมาก็แล้วตำรวจอ่ะ
ไม่แต่ถ้าแค่ออกตำรวจไม่ออกออกดิออกไม่ให้อย่างนี้นะคือออกเลยอ่ะ
ออกเดี๋ยวกูไล่กระทืบมึงอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้เลย
ออกได้นะกูไล่กระทืบเลย
<laughs> ไม่นะแคทมีเหตุผล แคทตามน้องๆเพื่อนๆกลับมาแล้วอ่ะสอบเข้าหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีน้องดีมครับ
นะคิดว่าไงแคทอยากออกไปแล้วอ่ะ
มึงไหวเหรอ
ไหว
ขนาดมึงเป็นตำรวจอ่ะ มึงยังเจอปัญหาเลยมึงออกไปมึงเจอปัญหาหนักกว่านี้อีก
ไอ้ปัญหาข้างนอกมันก็ไม่เท่าตำรวจนะ
เอาจะลองใช่ไหมเอาเลยแล้วแต่แล้วแต่
มัน โอ้โห
แล้วแต่เลยจริงๆ
ดูทรงน่าจะหลายคนนะแต่อย่างนั้น
ไม่ก็แล้วแต่มึงอยากออกก็ออกไม่ได้ว่าอะไรนี่
โอเคนะ
แล้วมึงจะทิ้งต้นไทรอยู่คนเดียวนะ
ฮะ
ผบ.
ไม่ต้นไทรไม่รู้ว่าเขาช่วงนี้เขาว่างไหมเพราะไม่เห็นไม่ค่อยว่างเลยนะ
ต้นไทรเหรอ ไม่ว่างก็ไล่ออกไปเลย
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ เผื่อเขาแบบไม่ว่างไงก็เขาไม่ค่อยไอ้นี่อยู่
เอาแค่11,000ก็ได้ครับ
เท่าไหร่นะ
11,000
ซื้อรถอะไร
อ่ารถยนต์ปกติอ่ะ
เอ้ากวนตีน
เห็นราคาถูกสุดอ่ะ
มันกี่โล
น้องเห็นว่ามัน
คันไหนอะ
เบคอนพี่รู้สึกเมื่อกี้พี่รักรถพี่มาก
คัน รถ เหมือนรถกระบะอะ
พี่รู้สึกอยากเอารถนี้ให้ใครสักคน
กระบะไหน ได้ยินไหมหนู
ไอ ฮะ
อยู่ในโหมดไหนอะ
อ่าอ่านไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็เอ็มตัวใหญ่อ่ะ
อ่าฮะคันแรกสุดเลยใช่ไหม
อ่าคันที่สอง
ไอเบคอน แรดโหลดเดอร์2มันกี่โล
นะ ออเดอร์สองมันกี่โลหรอ
25 กิโลนะ
40 โลคันละเท่าไหร่
หมื่นกว่า
20,000 กว่า เอ้ยหมื่นกว่าเหรอ
20,000มั้งนะ20,000กว่า
40 โล กูหมายถึง40 โลนะ70,000 กว่าเลยนะ
70,000เลยเหรอ40 โลนะ
ไม่ถึง70,000นะ
คันไหนอะ40 โลคันไหน
กระบะน่ะ
กูรู้กระบะคันไหนล่ะ
สี่ประตู
มัน60,000ขึ้น
ใจเย็นๆนะนะ
ช่วงนี้ลมเสีย
นะรีบมาเลยถ้างั้นรีบมารีบมาผับเลยมาแลกเหรียญเลยมีคนมาขึ้นสภา
ไม่มึงมาช่วยเขาก่อน เราต้องช่วยประชาชนใหม่เดี๋ยววะ
เดี๋ยวต้องเอาคนขึ้นแก๊งก่อนหรือเปล่า
มึงก็รับเหรียญมาแล้วมึงก็ให้นี่ไปแค่นั้นน่ะทำไมมันยากมากเลยเหรอ
ไม่โอเคจัดการ
หรือจะออกไปอยู่เป็นประชาชน
ไม่หนูจัดการตรงนี้ให้ไงนะจัดการเลยนะจัดช่วยผู้เล่นใหม่เลยสงสารเขาสงสารเขา
โอเคโอเค ไอ้หนู หนู เอ้าไปไหนแล้ววะ คือ รอแป๊บนึงได้ไหม
อ่าไม่รีบอยู่แล้วค่ะ
ไม่รีบเหรอ งั้นแวะไปบ้านพี่ก่อนไหม
เออ เออใจร่มๆนะ พ่อแม่พี่จะไม่ว่าเหรอ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อครับ
ไปไหมล่ะ
ว่าไม่เป็นไรอาจจะอยู่ไกลไปก็ได้
บ้านอยู่ไหนอะ
ฮะ
เอาจะได้ดูไงว่าไกลจริงเปล่า
มัน โอ้โห น้องอยู่แต่ในตัวเมืองก็พอแล้ว
เบคอนดูให้หน่อยเดี๋ยวว่ารถ40 โลขั้นต่ำมันคือคันไหนอะ
โอเคครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปดูให้
แล้วตาเป็นไรอะทำไมมันเป็นฝ้าขึ้นตาอย่างนั้นอะ
แก๊งเขา
ลองถอดแว่นหน่อยดิ
มารอที่สภานะ
โอเคพี่กำลังใกล้ถึงแล้วรถพี่มันแบบมีปัญหานิดหน่อย
ผมไปดูรถให้พี่นาก่อน
โอเคไปเลย
แล้วทำไมตาเป็นอย่างนั้นอะ
ใส่คอนแทคเลนส์สีผิดน่ะ
ไม่น่าใช่คอนแทคนะน่าจะเดะขาวทั้งตาเลยอะ
ไม่มันเป็นสีเทา
มีตาดำหรือเปล่าผมถามก่อน
มี
ไหนผมขอดูใกล้ๆหน่อย
มันเป็นสีเทาๆอ่ะ
ขอดูใกล้ๆหน่อย
มันไม่ใช่ขาวล้วนอ่ะ
หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย โอ้โห น่ารักว่ะ โคตรน่ารักเลยพูดตรงๆ คุณแม่งโคตรน่ารักเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ18
เท่าไหร่นะ
18
อายุ18ไม่ต่างกันผม20ครับ
อือฮึ อ๋อ ห่างกันสองปี
นี่มากับใครเนี่ย
มากับอืม เพื่อนๆน่ะ
อันนี้มาเป็นครอบครัวหรือว่ามาทำแกงครับ
มาคนเดียวเลยครับมาแบบสอบเดี่ยว
มีแฟนยัง
มีแล้วนะ
มีแล้วเหรอ
แต่ เขาไม่อยู่น่ะ
หมายถึงไม่อยู่ในประเทศนี้เหรอ
ใช่
คืออยู่ประเทศอื่น
แต่เขาก็มีไว้ในที่นี่นะแต่เขาไม่ชอบมาน่ะ
อ๋อแฟนชื่ออะไรครับ
ไข่นุ้ยค่ะ
ฮะ
ไข่นุ้ย
นุ้ยเป็นผู้หญิงแล้วมีไข่ได้ไง
ผู้ชาย
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมช่วยคุณให้คุณเลือกซื้อรถเอาเองแล้วกันนะว่าคุณจะใช้กี่โล เบคอน
อ๋อ
ครับนะ
รถคันไหน20 โล40 โล40
เออ
โลต่ำสุดเท่าไหร่
40 โลตอนนี้เหมือนอยู่ในออฟโรดนะน่าจะประมาณ55,000ครับ
แล้ว20 โลอ่ะ
20 โลตอนนี้นะครับผมเป็นกระบะนะถ้าแพงสุดก็เป็น13,000ครับนะถูกสุดประมาณ10,000ครับนะ
อันเนี้ยผมให้คุณไปตั้งตัวแล้วกันนะถือซะว่ายินดีที่ได้รู้จัก โอเคปะ
อ๋อครับ
ไอ้เบคอนฝากเขาด้วยแล้วกันพาเขาไปส่งด้วย
อย่างวะ
ครับนะ
เลือกรถเลยเนี่ยคุณก็ซื้อรถเลย รู้จักไข่น้ำไหมหนูอุ้ยแรงนะ ไปไม่เป็นเลย เฮีย มีแฟนกันหมดแล้ว คือมันทรมานคนโสดอะเข้าใจป่ะคนดู ประเทศเต็ม